สวัสดีครับ ผมชื่อรวีเกษตรวรวัฒน์ ผมเชื่อว่าผู้ที่ดูวิดีโออยู่นี้ ต่างเคยมีประสบการณ์หรือกำลังทำธุรกิจจากที่บ้านหรือธุรกิจเครือข่ายมาก่อน ถ้าคุณกำลังทำธุรกิจเหล่านี้อยู่แล้วก็ ผมมีคำถามที่จะถามคุณว่า คุณเคยประสบปัญหาในการสร้างผลลัพธ์ในธุรกิจของคุณหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นการขายสินค้า การสปอนเซอร์ผู้มุ่งหวัง ปัญหาอื่นๆที่ทำให้คุณไม่ได้เกิดรายได้ คุณเคยสงสัยไหมว่า ไม่ว่าคุณจะพยายามแค่ไหนในการสร้างธุรกิจของคุณ ผลลัพธ์ที่คุณได้ก็ไม่ได้มีอะไรดีไปกว่าเดิม หรือกำลังแย่ลงไปเรื่อยๆ ตัวผมเองก็เคยประสบปัญหาแบบนี้มาก่อน ทั้งๆที่ผมได้พยายามทุ่มเททั้งแรงงานแรงเงินและเวลาลงไปในธุรกิจด้วยแล้ว ผลลัพธ์ที่ผมได้ก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างไปจากเดิม ผมพยายามเรียนรู้ฝึกทักษะ เข้าเรียนคอร์สสัมมนาต่างๆ เข้าร่วมการฝึกอบรมทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือว่าออนไลน์ก็ตาม หรือแม้กระทั่งซื้อคอร์สเรียนที่มีราคาแพง ซื้อเครื่องมือในการสร้างธุรกิจ หมดเงินไปเป็นหมื่นเป็นแสนกันแล้ว ทำตามวิธีที่สุดยอดกูรูแต่ละกูรูได้สอนมา หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนวิธีทำธุรกิจ เป็นแบบการตลาดแบบดึงดูด หรือที่เรียกว่า Attraction Marketing ที่ได้ชื่อว่าเป็นสุดยอดการทำธุรกิจที่ work ที่สุดในขณะนี้ ทั้งๆที่ได้ทุ่มเทในหลักการ วิธีที่มัน work ที่สุดขนาดนี้แล้ว แต่ทำไมผลลัพธ์ในการทำธุรกิจก็ยังเหมือนเดิม ผมจึงคิดว่าสาเหตุที่ผมยังไม่เกิดผลลัพธ์ในธุรกิจ นั่นมันเป็นเพราะว่าผมยังเรียนรู้และมีทักษะไม่มากพอนั่นเอง ผมจึงตั้งหน้าตั้งตาเรียนรู้ ฝึกทักษะให้มากขึ้น ซื้อคอร์สเรียนเพิ่มขึ้น ซื้อหนังสือเพิ่มขึ้น ฝึกใช้เครื่องมือต่างๆ อดหลับอดนอน เหน็ดเหนื่อยไปอย่างมาก และเกิดความท้อแท้ในที่สุด ผมจึงมีคำถามถามตัวเองว่า แล้วเมื่อไหร่จะพัฒนาทักษะและเรียนรู้พอสักที พอที่จะสามารถสร้างผลลัพธ์ให้ได้ อีกหนึ่งเดือน สามเดือน หกเดือน หรือว่าหนึ่งปี เป็นคุณคุณจะรอได้ไหม ถ้าเกิดทำธุรกิจแล้วอีกหนึ่งปีจึงจะมีรายได้ สำหรับผมแล้วผมรอไม่ได้ ผมจึงคิดว่าเราจะต้องทำงานประจำไปจนตายหรือเปล่าเนี่ย มันหมดหนทางแล้วเหรอ หลายคนเมื่อรู้สึกแบบนี้ แล้วมันไปต่อไม่ได้ สุดท้ายก็ต้องเลิกทำในที่สุด แต่เชื่อไหมว่าถ้าคนเราตั้งใจทำอะไรอย่างที่สุดแล้ว หนทางจะเปิดออกเอง และโชคก็เข้าข้าง ให้ผมได้มาพบคนคนหนึ่งในช่วงผมเกิดวิกฤต ซึ่งคนคนนี้ก็เป็นคนธรรมดาธรรมดาเหมือนกับผม ผมพบว่าเขาสามารถสร้างรายได้หกหลักจากการทำธุรกิจอยู่ที่บ้านได้ ผมจึงอยากรู้ว่าเขามีวิธีการอย่างไรในการสร้างผลลัพธ์ในธุรกิจของเขา ผมจึงติดต่อและขอคำปรึกษาเขาทันที เพราะผมอยากรู้ว่าเขารู้อะไร และมีทักษะอะไรที่มากกว่าผม จึงสามารถมีรายได้หกหลักได้ ผมนัดเจอเขาในวันอาทิตย์ ซึ่งเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ วันพักผ่อนของเขา ผมก็ไม่มั่นใจสักเท่าไหร่ว่าทำไมเขาจะต้องรับนัดคนแปลกหน้าในวันหยุดเช่นนี้ แล้วเขาก็รับนัดผมจริงๆด้วย โดยไม่ลังเลเลย และยินดีเป็นอย่างมากที่ผมจะมาหาเขาที่บ้าน เขาบอกว่าเขายินดีสอนทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมอยากจะรู้ เมื่อวันนัดเริ่มขึ้น ผมเดินทางไปหาเขาด้วยความมุ่งมั่นว่าผมจะต้องรู้ให้ได้ว่าเคล็ดลับการสร้างธุรกิจจากที่บ้านที่คนธรรมดาธรรมดาก็สามารถมีรายได้หกหลักได้ แล้วมันคืออะไร แล้วเคล็ดลับนั้นก็ถูกเปิดออก มันเหมือนเส้นผมบนภูเขาจริงๆ และผมก็ถึงบางอ้อสักที ผมก็ได้เรียนรู้ว่าไม่ใช่เป็นเพราะผมเรียนรู้หรือมีทักษะไม่มากพอที่จะทำให้ผมเกิดรายได้ เพราะคนธรรมดาธรรมดาที่ผมกล่าวถึงนั้นก็ไม่ได้มีทักษะอะไรที่มากกว่าผมเลย ตรงกันข้ามผมมีความรู้มากกว่าเขาเสียด้วยซ้ำ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ทักษะการใช้งานอินเทอร์เน็ต ทักษะการเขียนเว็บไซต์ ผมได้เรียนรู้อีกไปว่า อันที่จริงแล้วความรู้หรือทักษะที่มีเพียงแค่น้อยนิดก็สามารถสร้างผลลัพธ์ได้แล้ว และไม่จำเป็นต้องเป็นทักษะอะไรที่พิเศษแม้แต่น้อยนิดเลย คุณรู้อะไร คุณมีทักษะอะไร คุณก็ใช้อันนั้น เพียงแต่ว่าคุณจะต้องรู้จักวิธีนำทักษะหรือความรู้ที่คุณมีไปใช้ให้ถูกที่ถูกเวลาถูกโอกาสเท่านั้นเอง และเคล็ดลับที่ผมจะบอกกับคุณ ถึงวิธีการใช้ความรู้และทักษะให้เกิดประสิทธิผล เคล็ดลับนั้นก็คือ ความเรียบง่ายที่มันมีความแตกต่างที่เกิดจากตัวเราเอง และนี่คือเคล็ดลับสำคัญที่ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จ แต่ที่สำคัญไปกว่านั้น ผมได้เรียนรู้ว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จในธุรกิจใดๆได้นั้น จะต้องทำตามกฎเกณฑ์สามข้อ ซึ่งผมได้เรียกมันว่ากฎเหล็กสามข้อ ถ้าใครปฏิบัติตามกฎนี้ก็ตาม จะไม่ล้มเหลวอีกต่อไปเลย เพราะผู้ที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจทุกคนต่างใช้กฎนี้ บางคนอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวว่า ตัวเองกำลังทำตามกฎเกณฑ์นี้อยู่ แต่ทุกคนได้ทำมันลงไปแล้ว ถ้าคุณต้องการเรียนรู้เพิ่มเติม เกี่ยวกับเคล็ดลับการนำทักษะที่คุณมีไปใช้งานให้เกิดประสิทธิผล รวมถึงกฎเหล็กสามข้อแล้วแล้วก็ สมัครรับข่าวสารจากผมสิ เพียงแค่คุณกรอกชื่อของคุณที่เป็นภาษาไทย อีเมลที่คุณใช้ประจำและเบอร์โทรศัพท์ของคุณ ลงในกล่องข้อความที่ผมได้เตรียมไว้ด้านข้างวิดีโอนี้ คุณก็จะได้เรียนรู้ว่า คนธรรมดาธรรมดาที่ผมพูดถึงนี้คือใครกันแน่ คุณจะได้เรียนรู้ว่าทำไมต้องมีคนธรรมดาธรรมดาที่ผมพูดถึงนี้เป็นกุญแจไขความสำเร็จ คุณจะได้เรียนรู้ว่าอะไรคือเคล็ดลับสูตรสำเร็จของความเรียบง่ายที่มีความแตกต่างที่เกิดจากตัวเราเอง คุณจะได้เรียนรู้ว่าวิธีการที่ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จโดยเร็วที่สุดจะต้องทำอย่างไร คุณจะได้เรียนรู้ว่ากฎเหล็กสามข้อที่ผมพูดถึงนี้ที่มันดูเหมือนว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของความสำเร็จ แล้วมันคืออะไรล่ะ ถ้าคุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จจริงๆแล้วแล้วก็ ก็อย่าลืมกรอกข้อมูลลงในช่องว่าง ที่ผมได้เตรียมไว้สำหรับคุณ ผมจะส่งข้อมูลนี้แด่คนพิเศษเช่นคุณเท่านั้น สุดท้ายนี้ ผมจะบอกเคล็ดลับให้ฟังว่า หัวใจสำคัญของความสำเร็จอีกประการนั้น นั่นก็คือการให้ การให้คือหัวใจของความสำเร็จ ถ้าคุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จแล้วแล้วก็ คุณจะต้องเริ่มให้เดี๋ยวนี้ โดยการแบ่งปันเรื่องราวที่มีคุณค่านี้ เพียงแค่กดปุ่มแชร์ที่อยู่ใต้วิดีโอนี้ คุณก็ได้ให้แล้ว และความสำเร็จของคุณก็จะเริ่มขึ้นทันที อย่าลืมกรอกข้อมูลเพื่อที่จะบอกผมว่าคุณพร้อมที่จะประสบความสำเร็จแล้ว เป็นการประกาศเป้าหมายของตัวคุณเอง แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ผมจะแบ่งปันเคล็ดลับดีๆแบบนี้ เพื่อให้คุณประสบความสำเร็จได้เร็วที่สุด เพราะผมมีปณิธานว่าผมจะช่วยเหลือและแบ่งปันสิ่งดีๆ เพื่อให้คนไทยได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จากความรู้ที่ผมมีให้ได้มากที่สุด อย่าลืมติดตามผมในบล็อก รวีออนไลน์ ดอท คอม และ Facebook ของผม ที่โชว์ในวิดีโอนี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ